สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นะคะ ปู่ก็จะให้ยูทูบเบอร์หรือลุงนะคะ ก็มาโกนผมนะคะ ลาบวช ลุง ออกมาก็ทำไม่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่หนูขอเท้าหน่อยนะคะ
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ
สาธุสาธุค่ะ สาธุนะคะพ่อผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่
นี่พ่อผู้ใหญ่นะคะตัดคนแรก ต่อมาก็เป็นลุงนะคะ
ลุงจ๋าลุงอยู่ไหนโอ้อยู่นู่น
ไปเรียกป้าแตนมา
สาธุสาธุนะคะ
สาธุด้วยนะคะ ที่หน้าลานองค์ปู่นะคะ
นาคนะคะก็กำลังอยู่ในความบริสุทธิ์นะคะตรงนี้นะคะ
แม่คำใสนะคะ
ต่อไปก็เป็นป้าคำใสนะคะ สาธุสาธุร่วมกันนะคะ ปู่จะบวชก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แต่วันนี้มาให้พี่พี่ยูทูบเบอร์หรือลุงป้านะคะ ได้โกนตัดผมนะคะ ร่วมตัดผมเนาะ
รู้รู้เลยใช่ไหมครับว่าเราจะ
มาดามของเรานะคะมาดามจำลอง
ผมไม่ได้เตรียม ผมมีสักโลกนะครับอนุโมทนา กับปู่ด้วยนะครับคุณ เอ็น เค ไอ วาย แซด นะครับสาธุนะครับคุณรับขอบคุณสาธุด้วยนะครับคุณอำนวยสาธุ
สาธุด้วยกันนะคะ สาธุด้วยกัน
แล่นแล่น
มีพระมา
กระจายกัน
พระมายังยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้โกนผมเลยโอ้โห
พระมา
เอาแม่ผู้ใหญ่เข้ามาเลยวนกันมาตั้งกล้องเอาไว้
ได้อยู่ได้อยู่
คนเสียมาที่ใบที่เลยนะ วันวันมันถึงแต่จะไปเขาเขียนไว้
จริงๆตอนแรกกันนับวันคิดว่าวันนี้
ใช่ใช่
ตัดแล้วป้าแตนไม่ตัด
สาธุเจริญเจริญ ด้วยบุญ อิ่มด้วยบุญเจริญด้วยบุญ
มาป้าแตนเอากล้องมานี่
ให้โจ้ถือ
หนึ่งพรรษา
หนึ่งพรรษาวันที่เจ็ด
พรรษานี้บวชสี่เดือนกว่าเลยนะ
ส
สามเดือนหรือสี่เดือนก็เดือนหน้าถึงจะเข้าพรรษา
สามเดือนกว่า
เดือนนี้ยังไม่เข้าเดือนหน้าเข้าพรรษากลางเดือนหน้า แปดสองแปด สวัสดีนะครับ ทำไมผม
ที่ก็ได้ครับ เอาที่สบายใจอ่ะ
<laughs>
ตัดผมว่านะไม่ต้องตัดหนังหรอกนะ
สาธุสาธุร่วมกันนะคะ
จิมเชิญครับจิมจิม อ่าทยอยมายืนเลยพี่ ยืนเลยพี่
ยืนเลยไม่เป็นไร
ไม่ยอมใช่ไหม
ครับ
อ๋อนะแก่ก่อนก็ไม่เป็นไรครับ ยังทางนี้ ทางนี้
ข้อมือด้วยนะคะ
เอาตรงไหนก่อน
เอาตรงไหนเลือกได้เลยครับเอาหูไว้กันแล้วกัน
เหลือหูไว้หน่อยนะครับ
กดอย่างเดียวจ้องกดอย่างเดียว
ขอโทษนะครับคุณปู่ คุณนุ่มมินสตอรี่คุณนภาสาธุสาธุนะครับ
กี่ครั้งเนี่ยไม่เคยไม่เคยสามเลยครับพ่อสามรอบ
โซไปก่อน
ขอโทษนะคุณปู่ อ่าท่านไหนจะ มาอนุโมทนาบุญเชิญนะครับ
จำลองตัดแล้วบอก
ตัดแล้ว
ครับ
ค่อยโบเห็น
วนมาวนมา
โบเห็น
ยังมายูทูบเบอร์มาตั้งกล้องไว้
ป้าออนนะมาตัดดิ
ร้อนใครตั้งกล้องได้ตั้งเลยนะครับ จะเป็นช่างตัดผมเก่าหรือเปล่าเนี่ย
เอา
อนุโมทนาบุญครับ
ขอบคุณมากนะครับ คุณยายแมวครับ
อันนี้ก็ ทำอ่าตัดตาม ความอาวุโสนะคะ
เหลือหูไว้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปคือเจ้า
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ